โอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้ อือหือ
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับดูคลิปนี้อยู่นะครับผมฝากกดไลค์และก็กด subscribe ครับผมให้บังเอียดด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียดนะครับวันนี้บังเอียดจะมาทดลองนะครับผมว่าวตัวนี้ครับที่บังเอียดทำนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปทำนะครับกลับไปดูคลิปทางตอนหลังได้นะครับผมแต่บังเอียดจะไม่ทิ้งอะไรไว้เลยนะครับกลับไปดูเองนะครับทุยโอเคนะผมเพราะว่าตัวนี้อ่ะมันเป็นว่าวสูตรว่าวนกสูตรโบราณของบังเอียดไงที่บังเอียดทำไว้แล้วก็คลิปนั้นก็บังเอียดก็ได้ทำให้น้องๆดูกันแบบเต็มๆนะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าถ้าตัดต่อเดี๋ยวน้องๆก็หาว่าบังเอียดให้คนอื่นทำให้อีกนะ เดี๋ยววันนี้วันนี้บังเอียดจะมาลองให้ดูกันแต่บังเอียดไม่แน่ใจว่า ลมมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนบังเอียดก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าว่าวบังเอียดนี่คือแบบมีลมไม่มีลมมันก็ขึ้นทุกตัวแหละเนาะ ก็บังเอียดขี้โม้เนาะทุกคนโอเคนะผมขอบคุณนะครับสำหรับคำชมนะครับและก็ขอบคุณสำหรับคำด่า ทุกอย่างจะไม่มีค่าถ้าไม่มีคำด่าและก็คำชมโอเคแล้วผมโอเคเราไปรับชมเลยครับผม เห็นกันหรือเปล่า ไม่รู้นะไป เอาขึ้น ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วทุกคน ขึ้นแล้วทุกคนขึ้นแล้ว ขอเช็คก่อน โอเคได้อยู่ ขอเช็คไป ตอนนี้ว่าวพี่ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนดูมันแทงเบอร์หัวเลยทุกคน บอกเลยว่าสุดจัดนะครับผมอยากได้ดูนะ นี่ทุกคน โอ้โหมันทุ้งเบอร์หัวแล้วทุกคนดูใครจะมาแข่งกับบังเอียดบอกเลยใครจะกล้ามาแข่งกับบังเอียดทุ้งเบอร์หัวแบบนี้ทุกคนดู ไม่อยากจะโม้ดูทุกคน โอ้โหดูดูนะบังเอียดให้ดูนะ เดี๋ยวให้มันโดนลมก่อนนะทุกคนบอกเลยว่ามันทุ้งโอ้มันแทงสุดยอดเลยนะไม่ต้องใส่แอ้งเลยทุกคนตัวนี้ดู นี่คือกอดเชือกนะนี่แล้วก็นี่บังเอียดนะดู ดูว่าวอยู่แบบนี้เลยทุกคนดู โอ้โหทุกคนดูแทงเบอร์หัวเลยใครจะเอามาสู้กับบังเอียดบอกเลยตัวนี้รู้เรื่องบังเอียดบอกแล้วบังเอียดไม่ใช่ไม่ได้ขี้โม้นะบอกเลยว่าวนกสูตรโบราณของบังเอียดทุกคนดู เมื่อกี้บังเอียดกลับไปแต่งปีกมันไม่ใช่ปีกมันแหกนะทุกคนมันแหกเอง แล้วก็เนี่ยพอพอใส่ พอบังเอียดก็ไม่ได้ใส่แอ้งอะไรนะแล้วเชือกอกก็ดีนะครับทุกคนคือแบบได้สูตรอะครับทุกคนเออเฮ้อ ก็ไม่อยากจะโม้อะเนาะ อืมเดี๋ยวบังเอียดขอปล่อยให้เชือกนี้หมดก่อนทุกคนโอเคแป๊บนึง ทุกคนดู ดูนะครับมันแทงนะครับทุกคนดู เดี๋ยวจะโฟกัสให้หน่อย โอ้โหนิ่งกึบ ทุ่งเบอร์หัวทุกคนบอกเลย ยังไม่โดนลม เดี๋ยวมันโดนลมก่อนเดี๋ยวจะให้ดู นี่คือเชือก โดนลมแทงลูกแทง โอ้โหทุกคนดู นี่มือบังเอียดนะดูนะ ขึ้นดีมากทุกคน ดูกันเอาเองนะว่าเบอร์หัวไหมนะ จะเห็นว่าวไหมอ่ะ ที่ไม่แน่ใจนะว่าจะเห็นว่าวไหมนะโอ้บอกเลยว่าโอ้สุดจัดนะครับตัวนี้บอกเลยว่า ของจริงนี่บังเอียดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคน ให้มันโดนลมก่อน เดี๋ยวพี่จะให้ดูมันแทงอีกทีทุกคน เดี๋ยวดูนะทุกคนดูนะบังเอียดจะนั่งให้ดูนะ ทุกคนจะเห็นว่าวนะเพราะว่ามัน มันทุ่งเบอร์หัวแล้วทุกคนดู นี่ทุกคนนี่คือพี่เอง พี่อยู่ข้างล่างนะทุกคนดูว่ามันทุ่งดีมากเลย โอ้โหบอกเลยแบบตัวนี้แบบใครได้ไปนี่แบบ ไม่เสียใจแน่นอนทุกคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจดูนะนี่นี่ เดี๋ยวพอมันโดนลมทุกคนดูนะ นี่คือถ่ายจากด้านล่างนะทุกคน ถ่ายจากด้านล่างบังเอียดนั่งอยู่นะทุกคนดูนะ นี่คือบังเอียดนั่งอยู่นะแล้วก็นี่คือว่าว ว่าวมันทุ่งดีมาก พี่ไม่แน่ใจว่าน้องๆจะเห็นไหมนะโอ้ โอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้ อือหือ เบอร์หัวครับทุกคนเบอร์หัวเดี๋ยวเงี้ยจะปล่อยให้หมดเข็ดดูนะว่ามันจะไหวไหมนะทุกคน นิ่งกึบ ขึ้นดี แอ้งไม่ต้องใส่ อือหือ ไม่อยากจะโม้ทุกคนดู ดูกันเอาเองนี่คือบางเอียดเล่นเชือกใหญ่นะเชือกเล็กไม่กล้าเล่นนะกลัวมัน กลัวมันขาดนะทุกคน ทุกคนดูนะเดี๋ยวบังเอียดจะหยอกให้มันแทงอีกนะ แทงลูกแทง ทุกคนดู ดูทุกคนดูเอาแทงลูก แทงลูกแทงอีกแทงอีกโอ้โหทุกคนดู ทุกคนดูโอ้ทุกคน โอ้แทงเลยหัวแล้วทุกคนโอ้โหจัดประหลัดบอกโอ้โห เดี๋ยวบังเอียดจะพาว่าวตัวนี้กลับไปหน้าบ้านแล้วไปนั่งเล่นให้ทุกคนดูนะตามกันมา บอกเลยนะทุกคน ถ้าว่าวไม่จริงจริงอ่ะ เอามากลับหน้าบ้านไม่ได้หรอกเพราะว่ามันขั้นต้นไม้ใช่ไหม มีต้นไม้มีเสาไฟมีสายไฟ แต่ของพี่อ่ะ มันแทงเยอะไอ้ทุกคน มันก็เลยเอากลับมาได้ เดี๋ยวมันจะให้ดูนะทุกคน คนดูกันเอาเองนะ นั่งหน้าบ้านเลยทุกคน ดูมันแทงนะทุกคน แต่ว่าลมมันยังไม่นิ่งเท่าไหร่พี่ต้องปล่อยเชือก เชือกอีกนะ เดี๋ยวพี่ให้ดูตอนมันแทงนะโดนลมนะ โอ้ทุกคนโดนลมแล้ว ดูว่ามันจะชนหลังคาไหมนะ ร้อนมากบอกเลย โดนลมไม่ดีมันที่อยู่แบบนั้น แต่ถ้ามันโดนลมดีคอยดูว่ามันจะเป็นยังไง พี่ว่าเสาควายนั้นน่าจะโดน โอเคโดนลมแล้วทุกคน ดูมันแทงทุกคนดู ทุกคน เออโดนลมเยอะๆดูทุกคน ดูทุกคนโดนลมเยอะๆดูทุกคน ตอนนี้บังเอียดนอนแล้วนะ พี่เมฆขอให้เชือกอีกนะทุกคน ดู ดูมันแทงทุกคนดูมันแทงทุกคน ถึงหลังคาบอกเลย สุดยอด ทุกคนดูมันแทงเลยหลังคาเลยทุกคนเมื่อกี้อ่ะแต่ตอนนี้มันเล่นลมแล้ว มันไม่โดนลมเดี๋ยวคอยดูตอนนี้มันโดนลมทุกคน ดูทุกคนเที่ยงเลยทุกคนโอ้โห เที่ยงครึ่งเลยแบบนี้ <laughs> แต่เงี้ย <laughs> สุดยอดทุกคนบอกเลยว่าสุดยอดมาก คนดูมันแทงนะทุกคนขึ้นเที่ยงเลยทุกคนดู ดูคนดูโอ้โห ทุกคนดูกับหลังคานี่ทุกคนดู อือหือ ทุกคนดูโอ้โหเลยตัวดับทุกคน เลยตัวดับเอาลงเอาลงเดี๋ยวไว้แข่งกับบังหมัดดูตอนบังเอียดเอาลงกันว่าอ่าจะถึงมือไหมทุกคนแป๊บหนึ่ง โอเค นี่ขอดึงก่อน คนดูนะ ดูเองนะ <coughs> คนดูนะ นี่ดู <coughs> ดูนะทุกคน
หน้าพ่วงแก้เลย
จ่ายจ่าย
คือมันนี่หนาวแล้ว
สุดยอดเลยทุกคนดูดูทุกคนเที่ยงตีหนึ่งนาฬิกาเลยทุกคน โอ้โห เลยกล้องนะทุกคนดู ดูเอง บอกเลยว่าโหดมาก ทุกคนดูตัวนี้ โอ้โหไม่มีเฉียวทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะดึงกลับมา เดี๋ยวให้ดู นี่ทุกคนมันเลยหัวเลยทุกคนดู โอ้โหเลยหัว เลยหัวจริงๆ ดึงกลับถึงมือ โอ้แทงหมดมาก โอเค ถึงหน้าบ้านทุกคน สุดยอด แต่ง่าม เจียว ไม่เจียวขึ้นเพเปอร์วะเลย เป็นยังไงบ้างทุกคนกับเป้าตัวนี้ บอกเลยว่ามันสุดยอดนะครับ ใครที่สั่งก็น่าจะดีใจมากเพราะว่าได้ว่าวตัวเด็ดไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวบังเอียดจะพาไปแข่งกับบังหมัดโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ต้องอย่าลืม subscribe และพบบังเอียดได้ไหมเลยอีกไม่นานวันนี้ครับวันนี้ครับร้อนมาก